TikTok เห็นหนุ่มรุ่นน้องคนหนึ่งโพสต์ตัดพ้อชีวิตน้อยใจนู่นนั่นนี่ ก็เลยไปให้กำลังใจ หลังจากนั้นหนุ่มคนนี้ทักมาหาเธอฮะบอกว่าขอไปหาที่บ้านได้ไหม เธอก็ตกใจจะมาได้ยังไง ปรากฏหนุ่มคนนี้ขู่บอกถ้าไม่ให้ไปหาที่บ้านฆ่าตัวตายนะ เธอโอนตังไปให้เลยฮะ5,000เป็นค่ารถนั่งรถมาหาเธอ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทำบุญพาไปไหว้พระเผื่อว่าจะสบายใจ สุดท้ายนอนบ้านคืนหนึ่งรุ่งขึ้นมากระบะเธอหาย เห็นอีกทีคือเป็นภาพนิ่งถ่ายมากระบะอยู่บนเรือครับ ขอค่าไถ่กระบะไม่อย่างนั้นจะเอากระบะพี่เนี่ย ไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ตายแล้ว
โอ้โห งานนี้เสียตังค์เป็นแสน
ค่ะ
กระบะยังไม่ได้คืนด้วย
อืม
นี่เป็นภาพจากแชทครับ แชทไลน์แล้วก็ภาพรถกระบะที่อยู่บนเรือ นายเต้ยหนุ่ม TikTok รุ่นน้อง ส่งมาให้นางสาวพงษ์ฮะ
ค่ะ
นามสมมุตินะครับ เป็นม่ายสาววัย 38 ปี ขู่บอกว่าผมจะเอารถพี่เนี่ยข้ามไปขายประเทศเพื่อนบ้าน หลังจากขโมยรถไป
ค่ะ
มันหลอกให้เธอโอนเงินอีกแสนกว่าบาท บอกเป็นค่าไถ่รถ แต่สุดท้ายโอนตังไปให้ไม่คืนรถฮะ
อืม
ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ศูนย์ทั้งรถ ศูนย์ทั้งเงิน รวมมูลค่ารถเข้าไปก็เกือบ 700,000 บาทนะครับ ภาพนี้ผู้เสียหายเอามาเป็นหลักฐานร้องเรียนสื่อมวลชนครับ แล้วก็แจ้งความ วอนตำรวจสภ.ทุ่งฝนเร่งจับตัวให้หน่อย นางสาวพงษ์ผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่ารู้จักกับนายเต้ยอายุ 26 ปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดผ่าน TikTok
อืม
เขาไปเจอกันใน TikTok เห็นเต้ยเนี่ยโพสต์ตัดพ้อชีวิตและทำท่าคิดสั้น บอกว่าตัวเองเกิดมาตัวคนเดียว
ค่ะ
พ่อแม่ก็ตาย พี่สาวก็ตายเพราะโดนฆ่าข่มขืน
อืม
แหมชีวิตน่าสงสารนะ
เนาะ
พี่พงษ์นี้ก็เลยไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ ปรากฏว่าเต้ยทักแชทมาหา
อื้อฮือ
อ๋อ
มาชมว่าแหมพี่ใจดีจังเลยนู่นนี่นั่น สุดท้ายขอเป็นแฟนนะ
นี่ไงคนโดนหลอกส่วนใหญ่ถ้าไม่โลภก็เนี่ยโดนหลอกเพราะสงสาร
อ้าว
ใช่ไหม
อืม
งานนี้เรื่องสงสารเป็นเหตุเลยครับ
เนาะ
สุดท้ายเต้ยขอคบนางสาวพงษ์เป็นแฟน
อืม
ตอนแรกแกบอกแกปฏิเสธออกไปนะ
ค่ะ
แต่เต้ยบอกว่าถ้างั้นขอไปเยี่ยมที่บ้านช่วงปีใหม่ได้ไหมพี่ ตอนแรกก็ปฏิเสธเหมือนกันแต่เต้ยส่งมาอีกภาพหนึ่งเป็นเชือกคล้องคอแบบนี้ภาพนี้ฮะ
อืม
อืม
ร้องไห้
อืม
เขียนจดหมายลาตายด้วยนะ บอกผมขอโทษที่ผมเป็นคนไม่ดี
โอ้โฮ drama มาเลย
โอ้โหพี่พงษ์เห็นงี้ใจคอไม่ดีแล้วฮะ
ค่ะ
สงสารด้วยกลัวเขาฆ่าตัวตายด้วยเขาเขียนจดหมายแล้วเนี่ย
อืม
ก็เลยโอนตังไปให้ 5,000 บาท ให้เต้ยนั่งรถจากร้อยเอ็ดมาหาที่บ้านที่จังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
เมื่อวันที่ 2 มกราคม แล้วก็ให้นอนที่บ้านด้วย 1 คืน นี่คือภาพตอนที่มาเจอกันแล้วนะครับ
อืม
จนกระทั่งเช้าวันที่ 3 มกราคม เต้ยปรับทุกข์อีกแล้ว
อืม
บอกรู้สึกดวงผมไม่ค่อยดีเลยพี่ เหมือนดวงตก
อืม
อยากไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธที่คำชะโนดนี่ก็พากันไปในภาพนี้นะฮะ
โอ้โห
พี่พงษ์ใจดีมากเลยนะ
ค่ะ
พอตกเย็น นางสาวพงษ์บอกว่าเธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปธุระต่างหมู่บ้าน กลับมาอีกที เต้ยหาย
อืม
กระบะที่บ้านก็หาย หลังจากนั้นมีคนทักแชทมาบอกว่าเป็นเจ้าหนี้ในเต้ย บอกให้นางสาวพงเนี่ยโอนตังไปให้ 35,000 ถ้าอยากได้รถคืน เธอบอกด้วยความห่วงรถฮะ โอนเงินไปปรากฏไอ้ชื่อเวลามันเด้งขึ้นมามันเป็นชื่อบัญชีในเต้ยนะ
อืม
และสุดท้ายโอนไปปุ๊บ 35,000 รถก็ไม่ได้คืนแล้วก็มีทักออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนโอนเงินไปเกือบหมดบัญชีอ่ะ สูญเงินไปแสนกว่าบาท เห็นท่าไม่ได้การแล้วฮะไปแจ้งความกับสภ.ทุ่งฝนให้อายัดบัญชีในเต้ยปรากฏเต้ยก็รู้ตัว ส่งข้อความมาขู่ขอให้ถอนอายัดและถอนแจ้งความไม่อย่างนั้นจะเอารถคันนี้ของพี่เนี่ยเอาขึ้นเรือแล้วนะ
ค่ะ
ถ่ายภาพแชะแล้วส่งมาบอกถ้าพี่ยังไม่ถอนอายัดถอนแจ้งความ
อ้าว
ผมจะเอารถลงเรือไปขายประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
โอ้โหเจ็บหนักนะครับงานนี้ฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยครับ
คิดแต่ว่าความดีเจ้าของแหมคิดว่าเขาน่าสิขึ้น คือเฮ็ดจังไดก็ได้คุยโน้มน้าวจังไดก็ได้
เพื่อให้ได้รถคืน
เพื่อให้ได้รถคืนให้ปู่พาไปแจ้งความอยู่โรงพัก ไปแจ้งความตอนนั้นคือมันก็เบลอได้บ่มันบ่ได้สติแล้วก็เว้าวกวนเพราะว่าหมอนี่ก็คือหลีกเลี่ยงเฮาบ่ให้โทษมันก็บอกแต่ว่าในคืนนั้นว่าบ่ต้องแจ้งตำรวจ ห้ามแจ้งตำรวจเด็ดขาดเราสิได้รถคืน
ล่าสุดนี่คือยังไงติดต่อกัน
มันติดต่อมาบางใดๆนี่
มันวะ
ติดต่อมาวันนี้ว่าจะได้รถคืนอยู่
มันว่า
แต่ว่ามีเงื่อนไข
โทษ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 จะได้รถคืนอยู่ใจเย็นๆบ่ต้องดิ้นรนบ่ต้องไปหาไผสิได้รถคืนอยู่
มันว่าประมาณ
แต่ สิให้เห็นรถแต่ต้องแลกกับปลดล็อกธนาคาร ตอนที่แรกแล้วมันก็เป็นระยะเนาะมันก็ไทยเบิ่งแล้วเอาเงินมาเท่านั้นเท่านี้คู่เอาเลยว่าเอบ่มีหม่องยืมแล้วเอเบิดแล้วเลยว่าสิว่า คันว่าให้เงินนี่สิแยกอะไรนู่น
นี่ฝั่งนางสาวพงษ์ก็ยืนยันบอกว่า
ค่ะ
การที่ให้เต้ยมาบ้านเนี่ยไม่เคยมีอะไรเกินเลยกันนะฮะ ที่ช่วยไปทั้งหมดทั้งมวลเพราะสงสาร
อืม
แต่ตอนนี้เธอบอกว่าความสงสารเนี่ยเอาไว้ก่อนไม่คุยแล้วนะ
อืม
ตอนนี้อยากได้รถคืนเพราะรถคันนี้เก็บเงินซื้อมาราคา 550,000 บาท
ค่ะ
แล้วก็โพสต์โซเชียลแล้วก็ร้องนักข่าวเพราะว่าอะไรอยากเตือนให้คนอื่นๆในโซเชียลเนี่ย ตระหนักเอาไว้ด้วยว่ารู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ งานนี้ไม่อยากให้เหมือนเธอฮะเสียทั้งรถเสียทั้งเงิน
จริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์แบบที่ดีๆในโซเชียลมันก็มีแต่ว่าหลายครั้งหลายคราที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันหลอกลวงต้องดูดีๆจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8